คุณแซมพาฉันซ้อนท้ายสกูตเตอร์และขับออกไปอีกครั้ง ตอนนี้พวกเราขับอยู่เหนือท้องทะเลด้านล่าง และเราก็ขับเข้าไปในเมือง ระหว่างที่ฉันกลัวเพราะคุณแซมขับรถเร็วนั้น ฉันก็กอดเอวคุณแซมแน่น เหมือนจะได้ยินเสียงคุณแซมหัวเราะ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นเสียงจากมอเตอร์ไซค์ที่ขับอยู่ก็ได้ ในตอนที่ฉันอยู่ใกล้ๆกับคุณแซมเพื่อความปลอดภัย เส้นผมของคุณแซมก็ปะทะเข้ามาที่ใบหน้าของฉัน แล้วมันก็ระเรื่อไปด้วยแสงแดดที่ส่องลงมาจากเบื้องบน ตอนนี้ฉันได้กลิ่นเส้นผมของคุณแซม ที่หยักศกเป็นลอน ทำให้ฉันนึกถึงเพื่อนสมัยเรียนไฮสคูล สมัยมัธยมนั้นฉันมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง เธอก็ใช้แชมพูที่กลิ่นคล้ายๆเดียวกันนี้ แต่หลังๆมาฉันไม่ได้พบเธอคนนั้นอีกเลย หลังจากเรียนจบ เพราะว่าฉันได้ข่าวล่าสุดว่าเธอได้แต่งงานไปเมื่อปีที่แล้ว และหลังจากที่เพื่อนของฉันแต่งงาน เราก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก ไม่รู้ว่าเธอคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะ ฉันไม่รู้เลยว่าเธอจะมีความสุขดีหรือเปล่า หรือมีชีวิตเป็นยังไงหลังที่เธอมีสามีแล้ว ฉันได้แต่คิด ตอนนั้นคุณแซมก็พาฉันขับผ่านตัวเมืองออกไป และผ่านไปที่ยังถนนตัดขึ้นสู่ภูเขา คุณโอเคหรือเปล่าคะ คุณมิเชล คุณแซมหันมาถามฉัน อืม ค่ะ วันนี้น่ะเป็นวันพิเศษของฉันนะคะ เป็นวันพิเศษจริงๆ ฉันจะพาคุณขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงๆ เดี๋ยวเราจะต้องจอดรถทางข้างหน้านี้นะคะ มันใกล้จะถึงแล้ว เพราะว่าเราคงจะต้องเดินขึ้นไปนะคะ คุณไหวไหมคะ ได้ค่ะ ฉันบอกดังนั้น และไม่ช้าคุณแซมก็จอดรถ เราสองคนเดินเท้าไปด้วยกัน ฉันขึ้นไปถึงบนยอดเขาสูง บรรยากาศแบบนี้ สายลมเย็นๆ แล้วมองออกไป ก็เห็นท้องทะเลกว้างขวาง ฉันคุ้นเคยมัน ความจริงฉันเคยขึ้นบนที่สูงมาก่อน ตอนเด็กๆ ฉันเคยมาเทศกาลเชงเม้ง ในวันนั้นฉันมาไหว้หลุมศพของพ่อ แม่ก็มาด้วยเหมือนกัน ฉันยังจำสายลมได้ว่าบนยอดเขานั้นลมแรงมาก บรรยากาศในที่นั้นคล้ายๆกับที่นี่เลยทุกๆที่ที่มียอดเขา และมีสุสาน ดูจากคล้ายๆกันไปหมด ฉันยังจำได้อยู่เลย ในวัยเด็กนั้น แม่ พาฉันมาไหว้หลุมศพของพ่อเป็นประจำ และแม่ก็เคยมาเที่ยวบนภูเขา แต่ว่าตอนที่แม่มานั้น เป็นช่วงที่มาทัวร์กับบริษัท และทำธุรกิจกับต่างชาติ นอกจากนั้นแล้วแม่ก็แทบไม่ได้มาท่องเที่ยวบนภูเขาเลย แม่เอาแต่เก็บตัวอยู่ที่บ้าน และฉันเองก็ไม่ได้ขึ้นมาบนเขาตั้งนานหลายปี ตอนขึ้นเขานั้นมันค่อนข้างยากนิดหน่อย ฉันเดินตามคุณแซมขึ้นมา และเธอก็ยังถือช่อดอกกุหลาบอยู่ด้วย ฉันนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ และตอนที่แม่ได้ทำงาน แม่คงจะกังวลเกี่ยวกับตัวฉันมาก เพราะว่าฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของเธอ จากนั้นเราก็ยืนอยู่บนยอดเขาแค่พักเดียว แล้วคุณแซมก็พาฉันเดินเลี้ยวออกไป ยังเส้นทางสายแคบ ฉันเดินตามและมองดูแผ่นหลังของคุณแซม ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าคุณแซมจะพาฉันไปที่ไหน ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ท่องเที่ยว ในโลกภายนอกมาตั้งนาน หลังจากเทศกาลเชงเม้งผ่านไป เราเงียบกันอยู่นาน ตอนที่เดินขึ้นมาบนเขา เราปีนขึ้นไปที่สูง แล้วก็ข้ามโขดหิน หลายชั้น กว่าจะขึ้นไปถึงบนยอดเขาได้ ก็เล่นเอาเหนื่อยนิดนึง ตอนนั้นเองฉันก็ได้เห็นพ่อของคุณแซมยืนรอเราอยู่ ฉันไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ที่นี่ด้วย จากนั้นพวกเราก็เดินไปสมทบกับเขา ที่นี่เป็นสุสานนั่นเอง คุณวองพูดกับลูกสาว พ่อรอลูกมาได้สักพักแล้วนะ แซม หนูมาสายนะคะพ่อ เพราะว่าหนูไปเอาดอกไม้ช่อนี้มานะคะ เกือบจะลืมไปเลยนะคะ โอเค พร้อมแล้วสินะ เธอก็ขี้ลืมเหมือนแม่ของเธอนั่นแหละ จริงไหมแซม อ๋อ นั่นเด็กผู้หญิงคนนี้ หนูที่มาซ่อมรองเท้าวันก่อนนี่ครับ ตอนนี้เธอสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ทำนองนั้นแหละค่ะ ค่ะ ใช่ เดี๋ยวฉันไปทางนั้นแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ พวกเธอก็อยู่แถวนี้กันก่อนแหละ คุณมิเชลคะ นี่เป็นหลุมศพแม่ของฉันเองค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของคุณแม่นะคะ ฉันก็เลยมาไหว้หลุมศพของแม่ แบบนี้เองสินะคะ ขอโทษนะคะที่ฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน ฉันอยากจะพาคุณมาที่นี่นะคะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันอยากจะให้แม่ได้เห็นความน่ารักของคุณนะคะ แม่น่ะป่วยแล้วก็เสียไปตั้งแต่ตอนฉันอยู่ประถมเนี่ย ตอนนั้นฉันยังเด็กมาก ฉันเสียใจด้วยนะคะ คุณคงยังเด็กมากเลย มันคงจะเป็นเรื่องยากในครอบครัวของคุณ ในตอนนั้น ใช่ค่ะ แต่ว่าฉันก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะค่ะ เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะคะ ก็แค่โชคไม่ดีนะคะ พ่อฉันประสบอุบัติเหตุตอนฉันอยู่มัธยมนะคะ เขารถคว่ำค่ะ ฉันเองก็สูญเสียคุณพ่อไปเหมือนกัน อาจจะดูคล้ายๆกับคุณนะคะ ฉันเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดของการสูญเสียคนในครอบครัวค่ะ เสียใจด้วยนะคะ ฉันเพิ่งได้ยินเรื่องนั้นจากคุณ เสียใจเรื่องคุณพ่อคุณด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันก็นานมากแล้วเหมือนกัน ยังดีที่เรายังใช้เวลาในชีวิตของเราต่อมาได้เนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้านะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นคุณแซมก็วางช่อดอกกุหลาบในมือ ไหว้หลุมศพของแม่ และจากนั้นเธอกับพ่อของเธอก็ทำความสะอาด ล้างคราบสกปรกบริเวณเนินหลุมศพนั้น กำจัดฝุ่นออกไป และก็เริ่มจุดธูปก่อนจะไหว้หลุมศพที่นั่น ตอนที่กำลังไหว้หลุมศพของแม่คุณแซมอยู่นั้น ฉันก็ได้กลิ่นธูป ฉันสวดมนต์เล็กน้อย และตอนนั้นเองน้ำตาฉันก็ไหลคอเบ้า อาจจะเป็นเพราะว่าฉันแพ้ควันธูปก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าฉันจินตนาการถึงตอนที่คุณแซมยังเด็ก ตอนที่แม่ของเธอป่วยจะเป็นยังไง เธอคงไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลสินะ แต่เธอยังเด็กแค่นั้นเอง แต่ก็ต้องเจอความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกเศร้าพอคิดถึงเรื่องคุณแซมยังเด็ก แล้วก็ต้องเสียแม่ไป นี่คุณร้องไห้เหรอคะ มิเชลคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เออ ฉันแค่ เอากระดาษทิชชู่ไหมคะ ฉันไม่ควรร้องไห้ตอนนี้เลยต่อหน้าพ่อแล้วก็คุณแซม ฉันไม่ได้เศร้าเรื่องที่ฉันเสียพ่อไปตอนเด็ก แต่ฉันแค่รู้สึกสงสารคุณแซมในอดีต เด็กคนที่ต้องเสียแม่ของเธอไป และคำพูดของคุณแซมมันก็อินเข้ามาในหัวใจของฉัน คุณแซมคงจะคิดถึงแม่มากสินะ คุณแซมเป็นผู้หญิงที่สวย และฉันก็เห็นว่าแม่ของเธอนั้นคล้ายคุณแซมมาก ฉันเห็นจากรูปที่ป้ายหลุมศพนั้น แม่ของคุณแซมเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใส เหมือนกับคุณแซมเลย และเธอดูมีพลังเอามากๆ เพราะแบบนี้หรือเปล่านะ คุณแซมถึงได้เหมือนแม่ของเธอจัง ดูอ่อนโยน แล้วก็ดูเป็นคุณแม่ที่ใจดี ความตายเป็นข้อเท็จจริงของชีวิต บางทีความตายและการเสียคนที่รักไปอย่างกระทันหัน เราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา และไม่มีใครรู้จริงๆ เราได้แต่พยายามที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไป และความเจ็บปวดก็เหลือไว้ให้กับคนที่ยังเป็น ทุกคนทั้งแม่ของฉันทั้งคุณแซมและทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ พวกเขามีชีวิตอยู่ด้วยหัวใจที่เดียวดาย เพราะว่าที่สูญเสียคนรักเหมือนกันทั้งนั้น พ่อของฉันจะภูมิใจในตัวฉันจริงๆไหมนะ เวลาผ่านมาตั้งนานหลายปีแล้ว แต่ว่าพ่อก็ยังอยู่ในความทรงจำของฉันไม่ลืมเลย นี่คุณมิเชลคะ ขอบคุณนะคะ ฉันก็ขอบคุณค่ะที่คุณพาฉันมาในสถานที่พิเศษของคุณแบบนี้ ขอบคุณนะคะคุณมิเชลที่มากับฉันน่ะ มันอาจจะกระทันหันเกินไปหน่อย คุณไม่ต้องเศร้าเสียใจหรอกนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ได้มีชีวิตที่เป็นของเราแล้ว การที่ต้องสูญเสียคนดีๆในอดีตน่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของทุกครอบครัวนั่นแหละค่ะ บรรพบุรุษของเราก็คงจะภูมิใจในตัวเรา ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะ พ่อแม่ของเราก็เช่นกัน นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าค่ะว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงนะคะ อดีตก็เป็นเรื่องของอดีตนั่นแหละค่ะ คุณไม่ต้องเสียใจนะคะ ค่ะ ฉันเข้าใจ คุณแซมพยายามทำให้ฉันหายเศร้า แม้ว่าบรรยากาศในตอนนี้ จะดึงหัวใจของฉันให้คิดถึงความตายของคนในครอบครัว คุณแซมยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วเธอก็ดูจะแสดงความรู้สึกที่เหงาหงอยออกมาในตอนนั้น ฉันรู้ว่าคุณแซมต้องคิดถึงแม่มากจริงๆ และพ่อของเธอก็ยืนเงียบอยู่ตลอดช่วงที่ไหว้หลุมศพ โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยกันแล้วเหรอนะครับ คือเดี๋ยวผมมีธุระจะต้องไปต่อซะหน่อยเนี่ย แล้วพ่อจะไม่กินข้าวด้วยกันเหรอคะ มื้อเที่ยงนะคะ พวกเธอไปทานข้าวด้วยกันเถอะนะ พ่อน่ะมีนัดกับเพื่อนเก่าเอาไว้เนี่ย พ่อว่าจะไปพบเขาเนี่ยนะ อ๋อโอเคค่ะพ่อ ผมยินดีที่ได้รู้จักคุณอีกครั้งนะครับ คุณผู้หญิง ขอบคุณค่ะ คุณวอง ยินดีที่ได้รู้จักคุณค่ะ เอาล่ะ บ๊ายบายนะเด็กๆ ดูแลตัวเองด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ พ่อของคุณแซมเดินจากไป นี่คุณมิเชลเราไปทานอาหารกันที่ใกล้ๆนี้ดีไหมคะ มีหมู่บ้านแล้วก็เมืองเล็กๆอยู่เนี่ย อากาศดีมากๆเลย ใกล้กับริมทะเลนะคะ เดี๋ยวคุณจะไปทานอาหารกันที่นั่นนะคะ ได้ค่ะ ฉันตามคุณแซมมาเราเดินไป แล้วก็ลงจากหุบเขา อากาศที่นี่บริสุทธิ์จริงๆ และแสงก็ค่อนข้างจะสว่างมาก ฉันรู้สึกสดชื่นขึ้น แม้ว่าเมื่อครู่นี้หัวใจของฉันจะหนักอึ้งอยู่ก็ตาม ในบ่วงอารมณ์ที่ตกอยู่ในห้วงอดีต และความเหงากับการสูญเสีย ฉันซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคุณแซม แล้วเราก็ออกเดินทางกันอีกครั้ง ฉันไม่อยากให้คุณแซมร้องไห้ และฉันก็ไม่อยากร้องไห้ให้เธอเห็นเลย ความจริงฉันไม่ชอบร้องไห้ให้ใครเห็น ตั้งแต่เด็กแม่บอกว่า ผู้หญิงไม่ควรจะร้องไห้ให้คนอื่นเห็น มันจะดูน่าอายต่อหน้าคนอื่น และคุณแซมก็พาฉันขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในเมืองเล็กๆ มันเป็นหมู่บ้านริมชายหาดที่ดูจะมีลักษณะเป็นท้องถิ่น แล้วก็มีขายอาหารทะเลอยู่แถวนี้เพียบเลย ต่างจากในเมืองใหญ่ คุณแซมจอดรถของเธอใกล้ๆกับริมทะเล แล้วก็พาให้ฉันลงและเดินเข้าไปด้วยกัน เธอบอกว่าแถวนี้มีร้านอาหารทะเลอร่อยๆอยู่เยอะทีเดียว ฉันได้ยินเสียงคลื่นที่ดังมาจากน้ำสีฟ้าใกล้ๆตัว ตอนนี้ก็ถึงย่านร้านค้า ที่นี่ขายอาหารทะเลอร่อยเพียบเลยนะคะคุณเชล ค่ะที่นี่นะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณเดินดูรอบๆก่อนนะ คุณอยากจะนั่งตรงไหนดีล่ะคะ คุณเลือกร้านได้เลยนะ คุณเคยมาที่นี่หรือเปล่า ฉันไม่ค่อยจะมาสถานที่แบบนี้บ่อยเท่าไหร่อะค่ะ น่าจะนานมากแล้วนะคะที่ฉันได้มาแบบนี้ อาจจะตอนที่เรียนมัธยมนะคะกับพ่อแม่นะคะ แม่ของฉันน่ะเขามีบ้านเกิดอยู่ที่หมู่บ้านแถวนี้เองล่ะค่ะ เป็นหมู่บ้านของชุมชนชาวจีนแคะนะคะ ฉันจะพาคุณเดินดูรอบๆเข้าไปในหมู่บ้านข้างในนะคะ เป็นหมู่บ้านโบราณพื้นเมืองค่ะ แม่ของฉันน่ะเชื้อสายจีนแคะนะคะ หมู่บ้านของชาวจีนแคะอยู่ตรงนี้เหรอคะ ดีจังเลยนะคะ ใช่ค่ะ มีที่ว่างมากมาย แล้วเพราะว่าผู้คนนะคะอพยพเข้าไปในเมืองใหญ่ไปหางานทำกันหมดแล้ว ที่นี่ก็เลยเหลือชาวบ้านอยู่แค่นิดเดียวนะคะ แย่จังเลยนะคะที่พวกเขาย้ายออกไปที่นี่ดูเป็นสถานที่ที่สงบมาก ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันกำลังเปลี่ยนนะคะ ผู้คนก็เลยไปหางานทำในเมืองกัน ทำให้ที่เนี่ยไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาก็ทิ้งวัฒนธรรมมากมายเอาไว้ในเมืองเก่านี่นะคะ หลายอย่างทั้งศิลปะและก็วัฒนธรรมที่นี่นะคะของชุมชน บางทีมันก็ดูเหมือนหมู่บ้านร้างเลยนะคะที่ไม่ค่อยมีคนขนาดนี้ วัฒนธรรมต่างๆยังคงเหลืออยู่ในบรรพบุรุษแล้วก็กลุ่มชนที่ตกทอดกันมานะคะ ก็จริงนะคะ แล้วบ้านเกิดของคุณล่ะคะ แม่ของฉันเชื้อสายกวางตุ้งค่ะ ส่วนพ่อน่ะเป็นคนแต้จิ๋วค่ะ แต่ว่าฉันไม่เคยไปหมู่บ้านเกิดของบรรพบุรุษในท้องถิ่นเลยนะคะ ไม่รู้เกี่ยวกับมันสักเท่าไหร่เลยค่ะ ว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายน่ะเป็นยังไง หลายอย่างก็สูญสลายไปหลังจากช่วงสงครามนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นมากมายแล้วก็หายไปแล้ว ฉันเลยไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเก่าอีกเลยนะคะ น่าเสียดายจัง แบบนี้เองสินะคะ มันน่าอายนะคะที่ฉันไม่รู้จักเรื่องราวในอดีตของพ่อกับแม่ คุณไม่ต้องอายละค่ะ เพราะว่าคุณน่ะก็คงจะเป็นผู้หญิงที่สวย เหมือนปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษของคุณ เพราะว่ายังไงถึงคุณจะไม่มีสิ่งในอดีต แต่ว่าทุกอย่างนะมันก็คงเหลืออยู่ในตัวคุณนะคะ ความสวยของคุณก็ได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษของคุณยังไงล่ะคะ มันยังคงอยู่ในตัวคุณค่ะ ฉันหน้าแดงที่คุณแซมพูดแบบนั้น แม่ของฉันน่ะก็ไม่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเธอก็ไปทำงานในเมืองเหมือนกันนั่นแหละ แบบนั้นสินะคะ ใช่ค่ะ แม่น่ะออกไปจากหมู่บ้านนี้ตั้งแต่ยังสาวๆด้วยซ้ำเพื่อไปหางานทำในโรงภาพยนตร์นะคะ ชุมชนชาวแคะเนี่ยผู้หญิงชาวแคะหลายคนเนี่ยก็มักจะออกไปจากหมู่บ้านของเธอนะคะเพื่อหางานทำกันค่ะ พวกเขาเป็นคนขยันแล้วก็แม่ก็เคยมีชีวิตที่ทันสมัยในช่วงเวลานั้นนะคะ ฉันคิดว่างั้นค่ะ ไม่อาจจะเชื่อเลยนะคะ แม่ของคุณ ใช่ค่ะ และแม่ก็ได้พบกับพ่อนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งทีเดียวอะค่ะ ในตอนหนุ่มสาวนะ พวกเขาก็ต่อสู้กันสุดๆไปเลยล่ะ พ่อของฉันน่ะก็เป็นคนแต้จิ๋วเหมือนกันนะคะ เราสองคนมีบางอย่างที่คล้ายกันแล้วนะคะ คุณมิเชล พ่อของฉันก็เป็นคนแต้จิ๋วเหมือนกัน อย่างนี้เองสินะคะ ใช่ค่ะ แล้วคุณอยากจะกินอาหารทะเลอะไรดีล่ะคะ ซีฟู้ดเหรอคะ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าฉันจะกินอะไรดีนะคะ อะไรก็ได้มั้งคะ แต่ว่าถ้าเป็นหอยนางรมแล้วก็มันมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ มันอาจจะไม่เหมาะกับช่วง diet สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ากินมากไป โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้น เราไปดูอาหารทะเลอื่นๆกันก็ได้ เผื่อว่าคุณจะเจอร้านอาหารที่ชอบในเมืองนี้นะคะ เดินดูรอบๆกันดีกว่าค่ะ ตามฉันมาทางนี้สิ คุณมิเชล โอเคค่ะ ไปกันเลย ฉันตามคุณแซมเข้ามาในย่านมุมเมืองที่เป็นหมู่บ้าน และสถานที่แห่งนี้ก็ดูเก่าแก่ มีตึกอยู่จำนวนมากตามถนนสองข้างทาง เป็นร้านอาหารเล็กๆ ร้านอาหารพื้นบ้านและมีอาหารทะเลหลากหลาย ผู้คนพากันจับจ่ายหาซื้อของฝากแล้วก็นั่งกินอาหารกันอยู่ในแต่ละร้าน ฉันไม่เห็นร้านวิดีโอแถวนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีร้านขายอะไรอยู่บ้าง ตอนนั้นคุณแซมก็พาฉันมายังร้านอาหารทะเลที่มีที่นั่งอยู่ในร้านด้วย มันเป็นร้านอาหารริมน้ำ มองออกไปก็เห็นท้องทะเล ฉันเลือกว่าฉันจะนั่งโต๊ะไหนดี หรือจะนั่งข้างนอกร้าน แต่แดดข้างนอกก็ค่อนข้างร้อนมาก ฉันรู้สึกถึงเหงื่อที่เปียกชุ่มเสื้อผ้าฉันไปหมด และต้นคอของฉันก็เต็มไปด้วยเหงื่อเหนียว อากาศร้อนจริงๆในวันนี้ ในฤดูแบบนี้สมกับเป็นหน้าร้อนแล้วล่ะ มีร้านอาหารที่ฉันชอบมากๆเลยนะคะ เป็นร้านอาหารพื้นเมือง เขาทำกุ้งทอดขายนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปลองชิมดูนะคะ กุ้งเหรอคะ ใช่ค่ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ พวกอาหารทะเล ฉันไม่แน่ใจว่ากุ้งนะมีคอเลสเตอรอลน้อยกว่าหอยนางรมหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้ว คุณควรจะลองทานอาหารทะเลที่นี่สักหน่อยนะ เพราะว่ามันขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณพลาดไปจะเสียดายเอาได้นะ ไม่ลองดูหน่อยเหรอคะ ทานกับฉันไหม อืม ลองหน่อยเถอะนะคะ คุณจะได้กินอะไรที่คุณไม่เคยกินมาก่อนไงล่ะ ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน ในร้านอาหารริมทางแบบนี้ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าถ้าจะเดินเข้าไปในเมืองก็คงจะอีกไกล ใช่ค่ะ เชื่อฉันเถอะนะอาหารที่เนี่ยอร่อยจริงๆนะคะ โอเค ฉันจะลองกินดูค่ะ